สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเพอร์ซี่แจ็กสันอะ
เพอจตุจักรอะร้านทีเจอร์แองเติร์กอะ
ได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยฮอตเหรอ เห็นขับไปป้าถนนข้าวสารบ่อยจังอะ ระวังนะหมวกจะหายอะ
เดี๋ยวปล่อยยางรถแม่งเลย
กินโปปะเนี่ยฮะอาจารย์ เมาจังเลยนะอาจารย์อะ
เป็นเป็นหัวหน้าแก๊งหมัดหนักอะฮะเจ๋งเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวมากไงลอยเหรอ ฮะ
ในกรอบสามเหลี่ยมอ่ะผมเนี่ยเลขาคณิตรู้จักเปล่า
แวร์ไว้อะเข้าใจป่ะ
รอ
รอวันเผาอะ
รู้จักเปล่าแววไว้อ่ะรอวันเผาอ่ะ
อย่าให้เจอนะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
ศูนย์แปดเล่าสองแปดห้าสามสี่ห้ากลมมีอะไรก็โทรมานะเดี๋ยวไปเลยลบข้างในข้างนอกก็ได้หมด
ร้านก๋วยจั๊บอะอย่านั่งไว้ให้ดีนะ เดี๋ยวจะโดนกระชากหัว
แต่โทรมานะจบจบคลิปนี้แล้วโทรมานะผมจะรออาจารย์
เออ เดี๋ยวก่อนทำลาบปลาดุกแม่งเลย
หมวกอะระวังไว้นะอาจารย์ขับดีๆนะ เดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวยางรถอะแบนอาจารย์เดี๋ยวระวังไว้ให้ดี เสม็ดปีหน้าเดี๋ยวเจอกันอาจารย์อะจุ๊บจุ๊บ
เข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะ